เอาล่ะดูข่าวกันต่อคุณผู้ชมครับแหมย่างเข้าเดือน6
เอ็นดู ค่ะ ฝนก็ตกพรำพรำ
พรำ <laughs> ฝนตกแบบนี้ก็ชาวบ้านเขาก็ออกไปจับอึ่งกัน
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปที่จังหวัดนี้ครับใกล้เคียงกับข่าวเมื่อสักครู่ที่จังหวัดสุโขทัยไปที่จังหวัดกำแพงเพชรปักหมุดกันเลยที่นี่นะครับนี่ไปดูเรื่องแปลกกันหน่อยเขาจับอึ่งนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหมแต่อึ่งที่จับได้ก็โอ้โหมีทั้งสีเผือกสีทองด้วยไปดูกันหน่อยแปลกจริงๆไม่เคยเห็นมาก่อนแบบนี้
ค่ะ ไปค่ะ ใช่ อ๋อ เฮ้ย ไม่เคยเห็นค่ะ
อึ่งโกกหรือว่าอึ่งเผาสองตัวนี้นะครับเป็นตัวสีเผือกเพศเมียแล้วก็ตัวสีเหลืองทองเป็นเพศผู้โอ้โหเกิดมาเป็นคู่ตุนาหงันกันจริงๆสร้างความฮือฮาให้กับหมู่ชาวบ้านในพื้นที่หมู่
ค่ะ
8 ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับโอ้โหพอชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้แล้ว ไม่กล้าไปทานไง
เออ
ไม่เคยเจอนี่ก็เก็บเลี้ยงเอาไว้เลยเขาเชื่อว่า จะนำพาโชคลาภมาให้
ตอนนี้ถูกปะแป้งหรือยังคะ
ค่ะ ยังค่ะ
ยังฮะเพราะว่าไม่ต้องปะแล้วครับขาวโพลนขนาดนี้เป็นเผือกเลยครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปะแป้งไปแล้วแล้วเป็นสีนี้หรือเปล่า
ลู <laughs> กเด็กเล็กแดงก็มากันเพียบเลยครับโอ้โหเห็นแบบนี้พวกเขาไม่เคยเห็นแต่อึ่งเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลสีดำๆใช่
ใช่แล้ว ตัวเขาจะเล็กด้วยนะไม่รู้ว่ายังเล็กอยู่หรือว่าไซส์เขาเท่านี้
ตัวประมาณเท่านี้แหละอึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่ประมาณนี้เท่าไหร่นะครับ
ปกติบางตัวมันก็ใหญ่นะคุณ
ก็แล้วแต่ที่จะเจอนะ
โอ
<laughs> เอาล่ะนางเหรียญขันทองเจ้าของอึ่งโกกคู่นี้ครับเขาเล่าว่าเมื่อ2วันก่อนฝนตกหนักในพื้นที่จึงพากันออกไปจับอึ่งไงตามวิถีชาวบ้านบริเวณป่าในหมู่บ้านซึ่งระหว่างเดินจับอึ่งอยู่นั้นหลานก็เห็นแล้วก็ตะโกนบอกโอ้ยยายยายอึ่งนี่มันแปลกจริงๆ
้ ค่ะ อืม อืม
อึ่งโกกสีแปลก2ตัวนี้ ก็เลยเห็นแบบนี้จับมันมาซะเลยครับชาวบ้านก็ที่ทราบข่าวนะครับ ที่เขามากันเนี่ยไม่ได้มาแสดงความยินดีนะ
ค่ะ
มาขอเลขเด็ดครับ
อ๋อตามธรรมเนียม
ใช่ประมาณนั้นเอาละลองไปดูกันหน่อยว่าเอ๊ะมันจะให้โชคจริงไหมนะ
ก็ไม่ได้ไปจับว่าป้าไม่ได้ไปจับ
ครับ
เออหลานไปจับ
หลานจับได้ที่ไหนครับ
ครับ
ในดงนู่นแหละ
ป่าครับ
ในป่าน่ะ
ครับผมไปจับมาเมื่อไหร่อ่ะ
ที่ฝนตกแรงๆเนี่ย
อืมเขาได้อึ่งมาเยอะไหม
ได้กันไม่เยอะแล้ว
ครับ แล้วอันนี้มันติดมายังไงครับ
ก็ไปเจอพอดีก็เลยจับมากัน จะจับถึงดำด้วยก็เจอนี้ก็เลยจับมาแปลกๆ
เห็นอึ่ง2ตัวนี้แล้วอึ้งเลยนะ
เออ
ดีนะที่สีแบบนี้ไม่งั้นก็โดนจับไปกินแล้วล่ะ
นี่คือรอดตายเพราะว่าสีไม่เหมือนเพื่อนใช่ไหม
ถูกต้อง
แล้วนี่ล่ะคะ
นี่เหล่าบรรดาที่ไม่รอดนะครับ
อ๋อ แม่เมื่อสักครู่นี้เป็น survivor เลย <laughs>
ใช่ครับตัวที่รอดเอาสำหรับอึ่งโกกอึ่งเผาหรือว่าอึ่งปากขวดหรือว่าที่เรียกอีกอย่างนึงก็คืออึ่งข้างลายนั้นเป็นอึ่งชนิดเดียวกันทั้งหมดนะครับเป็นที่นิยมกันมากที่จะเอามารับประทานกันและถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่ชาวบ้านเขาจะออกไปหากันมาแล้วก็นำไปขายนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็จะหาได้ในช่วงฤดูฝนแบบนี้แหละ
โอ้โฮ
อื
ค่ะ
ม
ก็ ธรรมดาแหละเนาะ
ครับ
อาจจะมองเป็นเรื่องแปลกด้วยแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความผิดปกติของสายพันธุ์
ค่ะ
ครับ
ของสัตว์ก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ จริงๆดิฉันเหมือนเห็นเขาคุยกัน2ตัวเรารอดแล้วเรารอดแล้วเออใช่เรารอดเรารอด <chuckles> ฉันเห็นดิฉันเห็น
<laughs> ทำตัวแบบสีนี้ไว้อย่าเปลี่ยนสีนะอย่าเปลี่ยนสี
ตอนเขาหันหน้าหากัน
ดิฉันเห็น
<laughs> รอดแล้วรอดแล้ว
ทำอะไรรอดแล้วรอดแล้ว
มิน่าหน้าตามันดูแปลกๆทำตา
เออ
เออ
ถมึง
ดูดีใจ
ใช่
ทำปาก
ดีใจนะ
ตาโตๆเนาะ
<laughs> เอาล่ะ
ค่ะ